บ้านอา บ้านพี่อา
นั่งถอยจากรางนี้ไปประมาณช่วงคืบ
ยังไม่ได้ยินเสียงดนตรีเลยเนี่ย ผมว่าเขาเรื่องงานเอาไป ไอ้เหี้ยมันเรียกนะ ตอน intro ขอคิดเบาลงนิดนึงนะเพราะหลังจากนั้นนี่เต็มที่เลยดนตรีมันจะดังขึ้นเองขอบคุณครับแม่ตี
อ่ะพร้อมพร้อมอีกเทคหนึ่งอีกเทคหนึ่ง
เข้าใจ
พร้อมครับ เทปครับ5 4 3 2
คำว่ารักที่เราไม่พูดต่อกัน จากวันนั้นไม่รู้ว่านานเท่าไร แค่รู้ว่ายังเหมือนเดิมฉันเคยยกใจความห่วงใย ให้มากมายเรียงรายโลกสดใส ที่ที่จากเรา ความคิดถึงของฉันเป็นมาเสมอ ไม่เคย ฉันเคย ก็อยู่อย่างนั้น มันคงเป็น ที่จะมีใคร มันเป็นที่ มันว่าความรักที่ได้ให้ดี เก็บในใจ รักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกนาที รักของฉันก็คือเธอ รักเสมอทุกคืนวันรักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป ฉันจะให้ความรักเรามันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน รักของฉันก็คือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันก็คือเธอ รักเสมอทุกคืนวันรักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันก็คือเธอ รักเสมอทุกคืนวันรักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป
พอนะใครเดินออกไปบอก
โอเคพร้อม เดี๋ยวรับจากโชว์นะครับพิธีกรเดินเข้านะครับก็สวัสดีทักทายแล้วก็เปิดรายการนะครับ เก็บ มาแล้วก็ติด bullet เลยนะ ไอ้ดอลลี่นี่เก็บได้เลยนะ เสียงครบยังหมี เสียงเขาพูดบอกพี่นะ
นี่หนูก็เตี้ยมากจนมองไม่เห็นอะไรเหมือนกัน นี่ก็ขยิงสุดฤทธิ์ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่ฟินเนาะ เหมือนเดิม หมดเลย
ระวังปลั๊กไฟนะครับระวังปลั๊กไฟนะครับ
มาพร้อมครับ เดี๋ยวพิธีกรเดินเข้านะครับ
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ คือมันจะไม่
เราขอเสียงเขาสักนิดนึงนะครับขอเสียงแฟนคลับหน่อยครับ
เอาแค่6 คนแล้วแฟนคลับก็เล่นเกมได้เลย
เราไม่ต้องเอาอีกพวกหนึ่งมาแล้วจะเรียกเขาว่าคนดีกว่าเรียกว่า เขา
ไม่ใช่
ก้อนพวกนั้นแหละก้อน
พอฉันบอกว่าเอาแค่6 คนแกก็บอกว่าไม่ได้สิทำไมต้องออตามกันไปแล้วไอ้พวกนั้นก็ไม่ได้ออกกันพอดีฉันบอกไม่ได้แกก็ไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นเลยเห็นไหม
ต้องบอกว่าได้เหรอ
พอเจ๊บอกว่าไม่ต้องเล่นน้องก็ต้องบอกว่าไม่ได้
เอาไปเอาไป
อ่ะเล่น6 คนก็พอนะคะ
อีกแค่หนึ่ง
แก๊งเดียวนะเอาเล่นกัน6 คนพอค่ะอบอุ่นแล้ว
ไม่ได้ ขอให้เขาออกมานิดนึงจะได้รู้ว่าไหนหงส์อันไหนกา เขาจะกล้าออกมาหรือเปล่า เนี่ยแก๊งผมเนี่ย
คุณลองเชิญก่อนว่าแก๊งไหน
พบกับเขาเลยพบกับเขาเลยดีกว่านะครับผมแก๊งป่วนสุดท้าย
มี6แต่แก๊งนี้มี7เกินนะคะ
เจ็ด มาหา อะไรเหรอ
บอกว่าผมเป็นเด็กกำพร้ามาหาพ่อใช่ไหม จริงๆจำเป็นต้องมาครับเพราะวันนี้แฟนคลับผมมาด้วย KS ครับไม่ต้องบอกก็รู้เลยป้ายไฟ KS แค่ชวนซื้อ อะไร K อ๋ออันนี้เมนูที่นี่สตูอากั้งทอดปลา
ใครจะดวลกับใครฝั่งนี้ดวลกับเดอะสตาร์
ครับผม
นะคะเดอะสตาร์มา6
มาหกมาแล้วใครนั่งใคร
พี่เมียเอาผัวมาด้วยเหรอคะ มีเบอร์ยังคะมี เดี๋ยวติดต่อให้
ชัดเจนที่สุดในโลก เลย เอ้าได้ทั้งพี่ได้ทั้งอา
คุณทำบุญด้วยอะไรครับเนี่ยป้ายไฟเต็มไปหมด ไอ้ของคุณไม่ต้องกลัวอันนี้เขามีป้ายไฟของคุณเป็นป้ายหินอ่อน
ถือป้ายมาหลายที่
ก็เดี๋ยวพี่ก็เอาสาว
ต้องกลับไปคนนึงอ่ะ
นั่นแหละเห็นไหม เห็นยังโอเค ดีมากค่ะ
ผู้ชายคนนี้นี่ถ้าอยู่ผู้หญิงคนไหนนี่ผู้หญิงไปไหนไม่ได้ นอนทับขาเป็นคน นอนกันทีตื่นเช้ามาผู้หญิงอยู่เนี่ย
ผู้หญิงอยู่ยังไงนะ
เอาก็ใหญ่เลย
เอาผู้หญิงอยู่อย่างนี้ เมียไม่เล่าให้ฟังเหรอ
พี่บอกมันเหรอ เฉย
อ้าวตอนนี้ทะเลาะกันประจำที่ ฉี่ใส่ที่นอน ดีนะดีนะน้องก็จะได้มีเพื่อนไปเป็นเพื่อนแม่
นั่งกันนั่งกันเหรอ
ใช่เนื่องจากว่าขาวดำมันจะ balance นั่งข้างพี่ นั่งข้างฮั่น นั่งข้างอาไม่ได้เพราะเดี๋ยวพี่ออกว่า อ่ะเดี๋ยวเราถามหัวเจ๊เจ๊พี่ออนเทียมันมีแฟนหน้าเหมือนอะไร เขาไม่ได้ว่านะหัวเจ๊เขาไม่ได้ว่านะ จียอนใครเล่าให้ฟังใครเล่าให้ฟัง เขาไปกับจียอนมาแล้ว
มาด้วยกันพ่อกันสื่อ
จียอนมีความภูมิใจมากเพราะว่าจียอนมีแฟนหน้าเหมือน
เดี๋ยวนี้เขาพาผัวมาออกรายการส่งมุกส่งอะไรกัน
มาได้แล้วนะฉันก็มีบ๊อบบี้มาตุ๊กกี้ก็มีบูบูแกต้องเอาเมียกันมาหากินแล้วนะ แล้วไง
เอาที่บ้าน
เอามาที่นี่ให้ทุกคนได้เอาด้วย
หนึ่งราศีใดในช่วงนี้จะดังฟ้าผ่า เสียงฟ้าโคตรเพราะเลย หมายถึงว่าพี่ฮั่นขาขึ้นเหมือนที่หน้าผากนี่นะ
ทำไมไม่ตอบพี่ทำไมไม่ตอบพี่ ทำไมไม่ตอบมา
คือทั้งหมดอะใครบอกรายการ
อ๋อฮั่น พูดไปฉันไม่ตอบ คิดว่าน่าจะเป็นฮั่นเนาะ นั้นแฟนคลับที่แฟนคลับก็มารักใคร
ฮั่นแน่ มาดูหน้าที่ของพี่แจ๊คครับ
ครับผมพี่แจ๊คตอบว่าราศี
เพื่อนกันมาตลอดเลย เพื่อนครับ ช่างเพิ่งแบบว่ารุ่นมาหมาดๆด้วยแล้วออกมาแล้วเดี๋ยวก็มาทำเพลงแล้วเดี๋ยวซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วมันโด่งดังทั่วเลยครับ
จ้าง
รุ่นการแต่ว่าด้วยราศีก็มันดึงขึ้นนะดึงขึ้นนะ จ้างมาจ้าง
มาดูที่อาตอบก่อนนะอาตอบ
น้องกั้งเพิ่งจบมาจากบ้าน ครับผมแล้วก็ กั้งนี่โอ้เขาฮอตมานานอยู่แล้ว ร้องเพลงเพราะนะ แล้วแถมวันนี้เขามากันสองคนนะมา
นั่นน่ะสิมาทำไมเยอะแยะ
คอนเสิร์ต
ปรากฏการณ์ใหญ่มาก
พอแล้ว
มีหัวยัง มีหัวยัง
ใครยังไม่มี สามใบ
ความฮอตของน้องนะความฮอตของน้อง
พี่แม่ครับคอนเสิร์ตเดอะสตาร์ กี่ปี10 ปี
10 ปีแล้ว
นี่ คอนเสิร์ตพ่อแจ๊ส นี่พ่อผมไม่เปิดตัวมาจากโกรธเลยนะครับ
พ่อยังไม่ได้โกรธ
อ๋อนี่โกรธโกรธใครเนี่ย
พี่ฮันพี่ฮันพี่ตอบพี่ฮันเลยนะพี่ฮันตอบว่าราศี
พี่การเองเนี่ยเขาก็ถึงแชมป์มาอยู่แล้วแล้วก็บวกกับวันนี้เขานั่งคู่กันเนี่ยผมรู้สึกว่าแสงสว่างมัน
อ๋อไฟลงเยอะไปหน่อย ข้างหน้าไฟลงเยอะแล้วข้างหลังไม่มาเลย ไม่เห็นค่อยดังเลย
พี่ตอบว่าราศี
ผมไม่ชอบทำตามคนอื่นนะครับเป็นคนคิดต่างที่เกิดมาหน้าตาก็หล่อแตกต่างคนอื่น ชอบพี่บอลเพราะว่า
พี่เล่นนี้ผมก็
ชอบพี่บอลเพราะว่าคือที่นั่งกันหมดทุกคนเนี่ยโด่งดังเปรี้ยงป้างหมดแล้วยกเว้นพี่บอล น่าจะเป็นสาวเขา แล้วก็ผม ก็บอกไม่ค่อยได้ติดตามผลงานเขา นานๆดูทีวีทีนึงคือเมื่อก่อนเนี่ยคือผมกับเพื่อนชอบดูเขาว่าเขาบอกบอลเนี่ยอาจจะมีราคี แหละแต่ว่า พอหลายปีผ่านมาผมกับเพื่อนเปิดทีวีแล้วเขาหาแม่เขาเจอ ก็เลยกลายเป็นมีราศีขึ้นมา พอตอนนี้เวลาของเขาแล้ว
ไปไหนเจอแล้วของพี่
สารลำบากมากเลยบอล สารมากกว่าตามหาแม่เจอ แต่ตอนหาแม่ไม่ค่อยลำบาก ลำบากตอนแม่ไปทอด
หมายมีคนตอบกันกับข้างเยอะมากนะครับราศีตุลดูนะสองหนุ่มตอบอะไรพร้อมแล้ว ตอบเลยครับ ราศี
ครับ
ตอบว่าราศี
ตอบเราหรือตอบ
ผมตอบน้องตอบน้อง
เขาเรียกว่าพี่น้องอวย ก็เลยตอบกันและกัน
มีเหตุผลนิดนึง
ที่บอกว่าการก็เป็นสตาร์ล่าสุดของ เมืองไทยมาแล้วก็มีซิงเกิลมีผลงานที่คนได้เห็นกันครั้งแรกด้วย คิดว่าอันนี้แหละ เราได้เกี่ยวดวงของน้องด้วย
จากคอนเสิร์ตที่เดินทางไปนี่ทุกคนก็มีเรื่องของเกี่ยว
ขอบคุณมากแต่ว่าอย่างกันครับได้รางวัลมา รางวัลแบบคมชัดลึก
รางวัลที่เราไปขอคมชัดลึก
ต่อนะคะต่อ
มาดูที่แกงส้มนะจะตอบใครนะครับแกงส้มตอบว่า
ราศี
ตอนแรกยังไม่มั่นใจแต่พอเป็นคำว่าดังแบบฟ้าผ่าใช่ไหม
มองหน้าเขา
ไม่พอมีคำว่าฟ้าผ่าเนี่ย ฟ้าแลบเนี่ย
มีฟ้าแลบด้วย
ก็ต้องเป็นพี่กันกับน้องกั้ง นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าน้องเขาก็น้องกั้งเนี่ยเขารักทุกคนคนเดียวเท่านั้น รักคุณและคุณเท่านั้น มาแน่นอนครับผม
มาถึง
แล้วก็เอาหัวฉันมาไว้ตอนนี้ด้วยนะมันก็เถียงใครพูดรอๆเขาไม่เป็นด้วย แต่ละคนนะพูดดีๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวฝากหัวไว้กับพี่บอยดีไหมว่า
ได้พี่บอยพ็อปเราเนี่ยนะ
เมียน้องแกง
ก็อยากจะตอบพี่การ
รับทำป้ายไฟโชว์
แต่ก็อยากจะตอบอันนี้เพราะว่า ขอตอบเลยนะคะว่าราศีที่จะโดนฟ้าผ่า
เดี๋ยวสิ่งที่คุณเขียนต้องการที่จะเฉลยให้คุณผู้ชมเนี่ยคืออันไหน
อ๋ออันนี้ว่าวันที่27 28 29ว่างหรือเปล่าไปดูคอนเสิร์ต ว่าแล้วหัวเข่าดีหรือยังผิวดีหรือยังก็จะไปที่เดียวว่าไป
ตอบเลย
คำตอบคือรา
ราศีเมษก่อน
จะโดนฟ้าผ่า
เนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย
ไม่ได้บอกว่าจะโดนฟ้าผ่า ไอ้ที่กินเข้าไปเนี่ยไอ้ที่กินเข้าไปเนี่ยมันรวมรักษาสมองด้วย กินแล้วหน้าตึงบางทีอาจจะตึงไปถึงหู
แก้ไม่ได้แล้วแก้ไม่ได้แล้ว
ผิวดีหัวเข่าดีสมองไม่ดี เอาเหรอ อ่ะ ไม่ใช่
อะไรฮะกินแกงกุ้งครับ ครับผม ก็รู้จักอยู่แล้ว
เอามาพี่แจ๊คพี่แจ๊คบอกว่าราศี
คือราศี มีตัวเลยครับราศีต้นราศี เมษ
คุณที่เกิดในราศีเมษที่อยู่ในประเทศนี้